อาจจะเป็นบางครั้งบางคราวที่อยากให้มันเป็นทึบนะครับให้เข้ามาตรงนี้ครับตรงนี้จะมีคำว่า
ค่ะ
Assembly transparency อยู่
อือฮะ
นะครับเรากดเข้าไปแล้วเลือกเป็น Opaque นะครับก็จะทึบแสง
ค่ะ อา
หรือว่าเราเลือกเป็น False เนี่ยก็จะปรับตามค่า setting ทิ้งไว้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน7วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ แน่นอนเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ และเรียวก็ต้องขอต้อนรับนะคะน้องพอดค่ะ
สวัสดีครับ
มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
แทบว่าจะไม่ค่อยได้เจอเลย นะครับ
แต่ว่าก็อยากมาเจอกันบ่อยๆ
ใช่
แน่นอนนะคะ วันนี้น้องพอดก็บอกว่าเตรียมคอนเทนต์มา
เตรียมมาครับก็มาจากกับพี่ๆที่เขาทักเข้ามาถามครับแต่ว่ามันแกลกนิดนึงเขาทักมาถามอย่างหนึ่งแต่ผมถามตอบไปอย่างหนึ่ง
ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่ก็เลยเอาหัวข้อที่ผมเขาไม่ได้ถามมาแชร์ให้ฟังนะครับ
อือหือ โอเคค่ะอาจจะงงๆกันสักนิดหนึ่งนะคะแต่บอกเลยว่าหัวข้อวันนี้ของน้องพอดมีประโยชน์อย่างแน่นอนนะคะจะเป็นยังไงอดใจรอกันสักครู่นะคะก่อนอื่นเลยไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
แหม
อยากได้ SolidWorks มาใช้งาน ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก ไม่ต้องลังเล ราคายุติธรรม service เป็นเลิศ ให้ข้อมูลได้ งบไม่บานปลายแน่นอน อย่าลืมนะคะ SolidWorks ต้องคู่กับ
จะซื้อขาดหรือเช่าใช้ก็มีทีมงานบริการหลังการขายคอยดูแล และจัดเต็มตลอดอายุบริการ Subscription SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
ก็ตามที่น้องเขาบอกเลย
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะอย่างที่วันนี้ได้บอกกันไปว่าวันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆที่จะมาฝากทุกคนแน่นอนนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับก็วันนี้ผมจะเล่าเท้าความให้ฟังเนาะก็เนื่องจากมีพี่ๆทักเข้ามาถามนะครับแล้วก็ผมก็ตอบไปอีกคำถามหนึ่งกันแหละซึ่งไม่ตรงกับที่เขาถามหรอก
ค่ะ <laughs> พีคตรงนี้
แต่ว่ามันก็เป็นความแก๊กๆนะครับก็ผมก็เลยคิดว่าตรงคำถามตรงนี้อาจจะมาช่วยแชร์ให้พี่ๆที่บ้านด้วยนั่นก็คือหัวข้อเกี่ยวกับการทำชิ้นงานโปร่งใสนะครับใน Assembly เนาะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
ทำยังไงให้มันง่ายต่อการแก้ไขนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าจอผมเลยนะครับ
โอเค ได้ค่ะ
อันนี้หน้าจอผมก็จะอยู่ในโหมดที่เป็น Assembly
อือหือ
นะครับเวลาที่เราทำการจะ edit part นะครับ edit part ผมก็คลิกขวาเนาะ edit part ปุ๊บนะครับตัวชิ้นงานเขาเนี่ยก็จะเป็นโปร่งใสอย่างนี้
อือหือ
บางทีเนี่ยมันเป็นชิ้นงานที่ทับซ้อนกัน
อ่า
ก็อาจจะแบบทำให้ยากในการมองนะ
ค่ะ
เราก็อาจจะสามารถเข้าไป option แล้วก็ปรับได้
อือหือ
นะครับขั้นแรกก็เข้าไปที่ตัว option นะครับ จากนั้นก็จะไปมีตัว display นะครับ
ค่ะ
แล้วเราจะเห็นหัวข้อตรงนี้นะครับแล้วปรับ นะครับผมลองปรับมันอยู่ที่ประมาณสัก 30-40 เนาะแล้วกดโอเคดูนะครับชิ้นงานเขาก็จะ
ค่ะ อือหือ
ลดความโปร่งแสงขึ้นไป
อ่า
นะครับแต่ตัวนี้นะครับมันเป็นการ setting โปรแกรมนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามีชิ้นงานทับซ้อนกันเยอะๆเนี่ย
ค่ะ อือหือ
บางทีอาจจะแบบต้องการให้มันมองง่ายหรืออาจจะใช้วิธีการ hide ทิ้งเลยก็ได้
ค่ะอือหือ
นะครับ hide ทิ้งแล้วก็ใช้วิธีการกด Tab เนาะหรือก็กด
ค่ะ
Ctrl Shift Tab เพื่อให้ชิ้นงานกลับมา
อือฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าไม่อยากจะมานั่งปรับ
ค่ะ
setting อะเนาะ setting เดิมเนี่ยเขาจะเป็นตัว default จะเป็น 100% นะครับเข้า display เนาะมันจะเป็น 100% นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการปรับที่หน้า option นะครับทุกครั้งอาจจะเป็นบางครั้งบางคราวที่อยากให้มันเป็นทึบนะครับให้เข้ามาตรงนี้ครับตรงนี้จะมีคำว่า
อือฮึ ค่ะ
Assembly transparency อยู่
อือฮะ
นะครับเรากดเข้าไปแล้วเลือกเป็น Optic นะครับก็จะทึบแสง
ค่ะ อา
หรือว่าเราเลือกเป็น False เนี่ยก็จะปรับตามค่า setting ทิ้งไว้นะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ที่ผมคิดว่าอาจจะช่วยในการทำงานนะครับเพราะว่าเวลาทำดูเรื่องของความโปร่งแสงของชิ้นงานเนี่ยบางครั้งเขาดูเรื่องของการพื้นที่ทับซ้อน
อือฮึ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเอามาแชร์ให้ฟังกันฟังในวันนี้ครับผม
ค่ะก็เรียกว่าเป็นทริคดีๆที่วันนี้น้องพอได้นำมาฝากนะคะสามารถนำไปปรับใช้งานนะคะได้ในหลายๆโอกาสเลยทีเดียวค่ะเชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกคนอย่างแน่นอนนะคะยังไงคะถ้าเกิดทุกคนนะคะมีคำถามใดๆค่ะสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะหยิบยกคำถามเหล่านี้นะคะมาทำเป็นคอนเทนต์ที่ดีตอบคำถามให้กับทุกๆท่านค่ะวันนี้ก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทางแอปพลิเคชันของเราค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ